เจ๊ไงที่นั่งดูลิเกอยู่ไง
ฉันไม่ใช่เจ๊
ชื่อดำดงป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะถามคำ
ทำไม
เรื่องจริงเรื่องจริง
พูดจริงหรือไม่พูดจริง
พูดจริงจริงรำคาญไหมเนี่ย
ไป
กูว่าใช่ กูว่าใช่เจ๊คนนี้เนี่ย
ทำแบบนี้ฉันลอยว่าเธอทั้งสองคนไม่รู้ว่าหญิงน่ะเป็นใคร ยืนเทียบเท่าหญิงหญิงให้นามว่าประกายดาวน้องหญิงประกายฟ้าเป็นคณิษฐา ขององค์เจ้าพี่สมเด็จเหมราช
สมเด็จเหมราช
องค์เจ้าพี่เหมราช
ขอเดชะกระหม่อมฉันไม่รู้กระหม่อมสมควรรอด
เดี๋ยว เนี่ยให้เล่นบ่อยเกินดำดงอ่ะเวลาเป็นตัวดีๆก็พูดผิดพูดถูกเห็นไหม
นี่องค์หญิงเป็นน้องของสมเด็จเหม
ไม่สมเด็จ เจ้าพี่เหมราช
ราชนี่
เอาสมเด็จมาจากไหน
ไปดูเรื่องไหนมาเนี่ย
ดูหนังอยู่
น้องสาว
น้องสาว
องค์เหมาได้
มึงเชื่อขนาดเขาเรียกชื่อพี่เขายังเรียกผิด มึงเชื่อ
สรุปแล้วเธอทั้งสองคนเป็นใคร
ขอเดชะกระหม่อม
เป็นใครกันแน่
เป็นสมเด็จลิเกผู้เจ้า
โอ้เดี๋ยวแซวกูตายเลยทีนี้มีเรื่องแซวกูอีกแล้ว เป็นใครกันแน่ฮะ
กระหม่อมฉันมีชื่อว่าเดนและนี่เพื่อนกระหม่อมฉันชื่อว่า
ชื่อโดผู้เจ้าค่ะ
เพื่อนสองคน
โด
เป็นมาจากเขตชายแดนพะยะค่ะพอดีว่าอยากจะมาสมัครเป็นทหารพะยะค่ะ
ถ้าหากว่าเธอจะมาสมัครเป็นทหารฝีไม้ลายมือคงจะเก่งกล้าไม่เบาพอช่วยน้องหญิงเอาไว้ได้เอาอย่างนี้ เดี๋ยว <laughs> หัวเราะอะไร หัวเราะอะไร
นั่น ผ่านกูเลยนั่นเห็นไหมผ่านกู
หญิงจะรับเธอทั้งสองคนเป็นทหารภายในเมืองนี้แทนเจ้าพี่เหมราชเลยก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ
มีอะไรก็อยากลองจีบองค์หญิงไหม
อยากฟังไหมล่ะ
สักหน่อย
อยากฟังนะ
เร็วไอ้นี่ไว้สิเอาใจเขาไว้
จันทรา ลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา กลางจันทร์
นี่หยุด
คนจะอะไร
ให้เกียรติชุดลิเกที่ใส่วันนี้วันนี้ไม่ได้ใส่โจงกระเบน
เพื่อนอยากฟังมันขอมาเนี่ย มันขอ
หญิงไม่ตลกละ
เขาไม่ตลกไปไปไปรำคาญไป ให้ไก่กูไป
กระหม่อมฉันอยากเป็นทหารได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นหญิงจะรับเธอทั้งสองคนเป็นทหารแทนเจ้าพี่เหมราชเลยก็แล้วกันแต่ว่า ถ้าหากพูดถึงศึกสงครามตอนนี้คงยังไม่มีให้เธอทำหรอกนะเพราะว่าองค์เจ้าพี่เหมราชน่ะ
อ้าว
หยุดรบเมื่อพบรักซะแล้วล่ะจ้ะ
หยุดรบเมื่อพบรัก
ใช่
หมายความว่ายังไงเหรอพะยะค่ะกระหม่อมฉันไม่เข้าใจเลยพะยะค่ะ
นี่ตรงนั้นนะไม่ต้องสงสัยโน่นมองไปไกลๆตรงโน้นโน่น
เห็นป่ะ
โน่
โอ้โหนี่ถ้าไกลขนาดนี้กูคงมองไม่เห็นหรอก ล่นมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมอะ
เห็นหรือเปล่า
ที่ไหนผู้เจ้าค่ะ
มีปิดไมค์กระแอมด้วย
ตรงนั้นน่ะคือที่ประทับส่วนพระองค์
พะยะค่ะ
ขององค์เจ้าพี่เหมราชและพระมเหสีจันทราจ้ะ
พระมเหสีจันทรา
ใช่ ตอนนี้เจ้าพี่น่ะ เขามีพระมเหสีแล้ว ก็เลยไม่ได้คิดเรื่อง ศึกสงครามสักเท่าไหร่เอาล่ะตรงนั้นน่ะห้ามเข้าไปยุ่งวุ่นวายเด็ดขาดเลยนะและนี่ห้ามปล่อยหมาตัวนี้ไปยุ่งตรงนั้นเด็ดขาดเลย
เป็นไรพระเจ้าค่ะเดี๋ยวหาขี้กินแถวนี้พอ
ฉีดยามาแล้วพะยะค่ะ
เชิญเสด็จ
เสร็จธุระแล้วก็รีบตามไป น้องหญิง
เพคะ
รีบตามไปไม่ต้องยิ้ม ถ่ายรูป
เชิญสมเด็จหญิง
สมควรและสมควรและ